คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ที่ชาวบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยเดือดร้อนหนักเลยนะครับสยองฮะ
ค่ะ
ปลาน้ำกกเนี่ยติดเชื้อคือเราก็ตามข่าวนี้เนี่ยมาหลายวันแล้วนะ
โอ้โฮ อืม ใช่ สักพักแล้วค่ะ
ฮะมาสักพักแล้วนะฮะนี่คุณผู้ชมแล้วเป็นสิ่งที่ถูกแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับบอกว่าเป็นภาพของปลาเนี่ยคุณ
โอ๊ย
เรียกว่าปลาแค่นะ
แล้วมันแบบเป็นตะปุ่มตะป่ำออก
ดูดิ
มันเป็นตะปุ่มตะป่ำมันเป็นโรคอะไรหรือเปล่าเนี่ยมีปุ่มนูนบริเวณตรงหัวเนี่ยนะครับแล้วก็ตรงหนวดนะฮะรวมถึงหาง
มาแบบ เออ
อ๋อ
เขาบอกชาวบ้านตกใจมาก
โอ้ตอนตกใจอะค่ะ
จับปลาท้องถิ่นขึ้นมาไม่เคยเจอแบบนี้เลยอยู่ๆเนี่ยโหพอจับปลามาได้ มันคล้ายปลากลายพันธุ์เลยนะ มันเป็นแผลพุพองแบบนี้เลยชาวบ้านยังสงสัยนะครับส่วนชาวเน็ตเนี่ยก็สงสัยเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่ปลาบ้านเราจะกลายพันธุ์แล้วหรือเปล่านะครับรวมไปถึงคนที่ติดตามข่าวเรื่องนี้ก็เกิดความวิตกกังวลเป็นอย่างมากนะครับ ผู้ชมฮะทีมข่าวของเราอย่างที่บอกไปก็ตามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันก็ไปตรวจสอบพบว่าก่อนหน้านี้คือช่วง 22 เมษายนนะครับสมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเนี่ยจัดเวทีพูดคุยฟังเสียงของชาวบ้านกลุ่มน้ำกกหัวข้อในวันที่แม่น้ำไม่เหมือนเดิมและมีการสะท้อนปัญหามลพิษข้ามพรมแดนนะครับที่กำลังส่งผลต่อวิถีชีวิตเศรษฐกิจและสังคมหลังตรวจสอบพบว่ามีสารหนูและสารตะกั่วเกินค่ามาตรฐานในแม่น้ำกกเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาในหลายจุดของทั้งสองจังหวัดนะครับก็ส่งผลให้หน่วยงานรัฐเนี่ยต้องประกาศห้ามใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคแล้วก็ลงเล่นน้ำคุณผู้ชมจำกันได้ไหมที่ทางหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยเขาประกาศเลยแบบนี้เพราะกลัวอันตรายที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านนะครับ ขณะเดียวกันตัวประชาชนเองและชาวบ้านก็เริ่มไปพบกับปลาสายพันธุ์ต่างๆที่มันมีอาการผิดปกติ อย่างเช่นที่เห็นภาพเนี่ยนะครับมีปุ่มนูนบริเวณหัวแล้วก็หนวดโดยเฉพาะปลาแค่ปลาคังแล้วก็ปลากดซึ่งเป็นปลาท้องถิ่นของชาวบ้านเขาจับขายกันได้นะครับ ล่าสุดได้พูดคุยกับทางด้านของนายกสมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตคือนายสมเกียรติเขื่อนเชียงสา เปิดเผยถึงปัญหาสารพิษในแม่น้ำกกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมเหมืองแร่บริเวณรัฐฉานประเทศเมียนมาซึ่งเป็นต้นน้ำของแม่น้ำกกนะครับ โดยข้อมูลจากมูลนิธิสิทธิมนุษยชนไทยใหญ่ระบุนะครับว่าบริเวณใกล้ชายแดนไทยมีการทำเหมืองมากกว่า300แห่งเลยนะฮะ โดยบริษัทจีนถือสัมปทานเป็นหลักจึงต้องการให้รัฐบาลเนี่ยเร่งเจรจาระหว่างประเทศโดยเฉพาะกับเมียนมากลุ่มกองกำลังท้องถิ่นแล้วก็ประเทศจีนเลยครับเพื่อจะควบคุมแหล่งกำเนิดมลพิษนะฮะเพราะปัญหานี้ไม่ได้ส่งผลกระทบเฉพาะเรื่องของสุขภาพแต่ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจท้องถิ่นโดยเฉพาะเรื่องของการประมงและการท่องเที่ยวซึ่งถือว่าเป็นรายได้หลักของชาวบ้านเดี๋ยวไปฟังเสียงของนายกสมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตกันนะครับ
ไปดูตัวเหมืองที่เขาเปิดเนี่ยประมาณ300โครงการนะครับที่เป็นพื้นที่ที่จะเป็นเหมืองเปิดตัวเหมืองแต่ว่าตัวเนื้อที่เนี่ยคิดว่าน่าจะหลากหลาย หลายไร่อยู่อาณาบริเวณนะเราลองเปรียบเทียบผมมานั่งลองเปรียบเทียบดูว่าไอ้ที่เมืองกาญจน์คริตตี้เนาะหนึ่งเหมืองหนึ่งเหมืองก็ทำให้เกิดสารเคมีปนเปื้อนในน้ำที่เกิดปัญหากับชาวบ้านคริตตี้ล่างนะอันนี้หนึ่งเหมืองนะแต่อันนี้300โครงการนะครับเหมืองมันจะอยู่ตรงกลางเพราะนั้นเนี่ยผลการพิสูจน์ของไอ้สคพ.1เนี่ยที่พบสารหนูในปริมาณเข้มข้นเนี่ยก็น่าจะสันนิษฐานว่าก็น่าจะมาจากระยะ30กิโลที่มาจากเหมืองอันนี้เฉพาะตัวแรกที่เจอนะครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นข้อกังวลจริงนะของในส่วนของนายกสมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตนะครับคุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันทางประมงจังหวัดเชียงรายนะครับได้ออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวบอกว่าความจริงแล้วปลาที่ปรากฏตามสื่อในโซเชียลนะฮะเป็นปลาแค่ที่จับได้
ค่ะ
ในแม่น้ำโขงคุณ
อืม
เมื่อช่วงประมาณปี 67 นะครับซึ่งจากลักษณะที่พบเนี่ยนะฮะปลาเป็นโรคลิมโฟซิสติส
อืม
บ่งชี้ได้จากการมีตุ่มหรือว่ามีก้อนเนื้อคล้ายดอกกระหล่ำบริเวณบนครีบและก็ลำตัว
อา
รวมถึงอย่างที่เห็นมีลักษณะสีแดงอมม่วงนะครับ
อ๋อ ค่ะ
มันเกิดจากสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมนั่นแหละฮะหรือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทำให้ปลาอ่อนแอง่ายต่อการติดเชื้อแต่ทั้งนี้ถึงแม้ลักษณะอาการนะฮะที่วิเคราะห์จากภาพเนี่ยค่อนข้างจะชัดว่าเป็นโรคซิมโฟซิสติสแต่การวินิจฉัยที่แม่นยำ 100% ก็ต้องรอผลจากการตรวจทางห้องปฏิบัติการโดยผู้เชี่ยวชาญโรคสัตว์น้ำก่อนนะครับ
สารหนูโดยทั่วไป มันไม่แสดงอาการภายนอกให้เห็นนะครับ เพราะมันอยู่ในตัวเนื้อต้องไปพิสูจน์ต้องไป ผ่านห้องแลบจึงจะวิเคราะห์ค่ามาได้ว่ามันมีปริมาณมากน้อยแค่ไหน จะเป็นอันตรายต่อการบริโภคมากกว่า มันไม่ปรากฏในตัวปลาครับ ที่ผ่านมาสารหนูที่พบจากรายงานนะครับ พบในอาหารทะเลเป็นส่วนใหญ่ครับ เป็นสัตว์น้ำทะเล น้ำจืดนี้ยังพบน้อยมาก จากการลงพื้นที่ของ หน่วยงานประมงที่เกี่ยวข้องนะครับ เราก็ไปตรวจคุณภาพน้ำที่เหมาะสมต่อการดำรงชีพของสัตว์น้ำปรากฏว่าน้ำอยู่ในเกณฑ์ค่าปกตินะครับ ปลาสามารถดำรงชีพได้อย่างปกติสุข ไม่เป็นอันตรายต่อปลานะครับ แต่การที่มีโลหะหนักหรือไม่นั้น เราต้องส่งไปห้องแลบเท่านั้น
ถึงจะทราบ
ครับผมครับ
แหละครับคือประมงจังหวัดบอกว่าภาพที่แชร์ออกไปในโลกโซเชียลตอนนี้คือจริงๆเป็นภาพเก่านะ
ค่ะ
แล้วก็1คือภาพเก่าช่วงประมาณ67ปี67ประเด็นที่2คือมันเป็นปลาแค่จริงแต่จับได้ในแม่น้ำโขง
อืม
ไม่ใช่ในแม่น้ำกก
ค่ะ
นะครับท่านจะบอกแบบนี้นะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดูจากภาพด้วยใช่ไหมแต่ทีนี้ก็ต้องรอผลตรวจจากแล็บจากอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคุณ
ครับแต่ทีนี้ประมงจังหวัดบอกว่าคือไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเรื่องของสถานการณ์แม่น้ำกกเนี่ยก็ให้ทางสมาคมและก็ภาคประชาชนร่วมเสนอ7มาตรการสำคัญเร่งด่วนต่อรัฐบาลนะครับได้แก่ ตั้งคณะทำงานปัญหามลพิษข้ามพรมแดนอันนี้ตามที่ฝ่ายภาคประชาชนนะฮะภาคสังคมเนี่ยเขาเรียกร้องมา
ค่ะ อา ใช่
อันนี้ก็จะเสนอต่อรัฐบาลเหมือนกัน2คือตั้งศูนย์ตรวจสอบคุณภาพน้ำใน30วัน3เจรจากับประเทศเมียนมาเพื่อขยายจุดเก็บตัวอย่างน้ำ4คือสื่อสารข้อมูลคุณภาพน้ำอย่างโปร่งใส5ขยายการศึกษาและวิเคราะห์ผลกระทบ6ก็คือจัดการประชุม4ฝ่ายครับจะมีใครบ้างล่ะคุณไทยเมียนมากลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์แล้วก็จีน
ค่ะ
นะครับก็อย่างที่ภาคสังคมเขาเสนอมาเหมือนกันแล้วก็7ฮะคณะกรรมการแก้ปัญหาในทุกระดับต้องมีสัดส่วนของตัวแทนภาคประชาชนนะครับ สุดท้ายทาง สมาคม แม่น้ำแห่งชีวิตเพื่อชีวิตเนี่ยนะครับก็เปิดเผยทิ้งท้ายบอกว่าแม่น้ำกกเคยเป็นแหล่งหล่อเลี้ยงชีวิตแต่วันนี้มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเนี่ยเขาหวาดกลัวทั้งเรื่องของการใช้น้ำนะครับทั้งเรื่องของการจับปลาหากินแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมเรื่องนี้เดี๋ยวไว้เราตามต่อกันนะครับ
ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะเรื่องของสารปนเปื้อนนี่จริงๆกรมอนามัยเขาก็ออกมานะพูด
ค่ะ
ใช่ครับ
ถึงเรื่องนี้ว่าให้ประชาชนหลีกเลี่ยงอย่าเพิ่งใช้เอาไปดื่มกินด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ใช่นะครับ ก็เป็นการประกาศออกมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ